ส่วนเหตุการณ์ที่ลูกชายของตำรวจบุกเข้าไปยิงปืนข่มขู่ภายในร้านหมูกระทะในจังหวัดตรัง แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเข้ามอบตัวแล้ว แต่ว่าเจ้าของร้านเรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาเร่งรัดคดี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นหลังจากลูกค้าก็ยังไม่กล้าเข้ามาใช้บริการค่ะ ร้านหมูกระทะใจกลางตัวเมืองในจังหวัดตรังต้องปิดให้บริการชั่วคราว เพราะว่าลูกค้าลดลงค่ะทำให้เจ้าของร้านไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้หลังจากจุดนี้เกิดเหตุที่นายสรัญยูชูบัว ลูกชายร้อยตำรวจตรี พิพัฒน์ชัยชูบัว ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปะเหลียน พร้อมพวกรวมสามคน บุกเข้าไปยิงปืนข่มขู่ นางสาวทิพาดาใจตรงเจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุทำให้ร้านได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก จากก่อนหน้านี้มีลูกค้าเข้ามาวันละร้อยโต๊ะล่าสุดเหลือสิบกว่าโต๊ะเท่านั้นทำให้ยอดขายที่เคยขายได้วันละประมาณ ห้าหมื่น บาท เหลือไม่ถึง สองหมื่น บาทและลูกค้าที่มาใช้บริการก็บอกว่าขอนั่งหลังร้านเพื่อความปลอดภัย ดังนั้นอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานราชการและตำรวจระดับผู้ใหญ่ลงมาตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนด้วย เพราะว่าขณะนี้รู้สึกไม่มั่นใจในความปลอดภัย และถ้ายังไม่สามารถปิดคดีได้โดยเร็วร้านอาจจะต้องปิดตัว เพราะว่าแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวค่ะ